เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยนี่เอาแต่กู กูมีฮาร์ดด้วยสลักปล่อยกูไป <laughs> แม่ง เดินหนีเฉยๆนี่แหละสลัก
แล้วจะได้โดน ดูดแม่งไว้ดูดมันไว้
อืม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 เป็นไง support รวยเป็นไงล่ะ
ไอ้เหี้ยจะลงแต่ละทีคิดหน้าคิดหลังคิด <laughs> มีตัวเข้าเหรอ ไอ้สัตว์ตายทุกตัวเลยเหี้ย
ชนะแล้ว
มากูแทงให้
อ้าว มันน่าตายตอนไหนวะ เอาไปไหนกันหมดอ่ะ เอามาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้วอูแต่
ไอ้สัตว์ เอ้ยสวยว่ะสตาร์ฟสวยว่ะ
เฮ้ยช่วยมันหน่อยช่วยมันหน่อย โอ้ยเอ้ย มันซื้อเกิดอะ มันนั่นมาแล้วมันนั่นมาแล้ว ทนายมาแล้ว
ไม่รู้กูมีฮาร์ดกูแทงให้
เอ้า
เอาชนะละมันได้ได้
มึงจะหนีแล้วมึงจะนี่มึงก็ ดูเอลเฉยเลยเหี้ย
ไว้จากกิโลจากกิโล
เอาเดมาเด้
โอ ยเดี๋ยวเจเกอร์นี่มาบ่อย
มึงมาเดมึงมาเดกูตัวแทงนะเนี่ย อันนี้สู้ไม่ไหวต้องออก สู้กันตั้งนานเลือดกูลดแค่นี้
ก็ทั้งลิงเคนทั้ง อาร์ตมันก็รีเลือดแบบไม่จะรียังไงแล้ว รีโคตรแรงอะ
ปรับก่อน
มีออกชีวากาศอีกอันหนึ่งนะแข็งปักเลย
เออ
<laughs> แข็งปึ๊กเลยบอกเลย ดูดมันเข้าไว้ดูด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 
ไหนวะ
อุ้ย เอาไปไหนวะสไนสไน ใส่ลิงเคนได้สไนไว้ก่อน โอ้โหไม่มีใครสนใจ
กูช่วยมึงเต็มที่แล้วเพื่อน
ไม่มีใครสนใจลิงเลยเหี้ย
บุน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 
เริ่มมาแล้ว มาแล้วมาแล้วแล้ว
ในเพื่อนอะ ในเพื่อนเพื่อนเพื่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงนี่ไงช้าช้าชิบหาย
เพื่อน ตีกูเลยมึงตีกูเลยมึงตีกูเลย
ไอ้เหี้ยเลือดไปลดไอ้สัตว์
ตีกูเลย
ไอ้เหี้ยเลือดเลือดไม่ลด
เอ้ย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 
เย้
เอาซีดูเอลกูป่ะเอา ดูเอลกูป่ะ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยนิดมา เออ
ไม่กลัวเหี้ยอะไรเลย บึ้ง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 
แตก
โอ้โห กี่ชั้นเนี่ย เหี้ย
ไอ้เหี้ยยืนยืนแบบเอาซีดูเอลกูเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันมีอันนี้ด้วย โซล่าเคส โซล่าเคสที่ ตายไปเอ้ยมาแล้วโอ้โห
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไรอะไรทุบอะไรเออ
อะไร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 มึงอะไรอะไรกูตัวแท้งไอ้สัตว์อะไรมึง
โอ้ ย ไอ้เหี้ย คือมันไม่รอคิดว่าใจมันร้อนเกินไอ้เออร์เช็คเกอร์
อันนี้กูช่วยมึงแล้วนะไอ้เหี้ย
เออ เออมันไม่รอดหรอกสลามไว
โอ้ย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 
เอาวนกลับมาทำไมไร เมื่อกี้หลุดแล้วนะ
นึกว่ามันวิ่งไล่ไอ้ที่ไหนได้มันหลงมันหลงแต่รอบแรกแล้วไอ้เหี้ย ถ้าตีแรงก็
โอ้มันออกนี้รอเลยดิมังกี้รอแล้ว
เอามึงยังพยายามเอาโรชาน แม็กนัทได้โรชานว่ะ
เฮ้ย เออ มันทั้งนี้มันร้ายจริง
อะไรอะ อะไรอะ
ร้อยแว
อะไรอะไรมึงอะไรมายืนตีป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกี้อะไร
ว เห็นเลยได้แบ็กหมดแล้วนะ
<laughs>
เหมือนกันปักอย่างนี้แหละถูกต้องแล้ว ปักตรงที่จะไฟกันอ่ะสำคัญสุด
อะไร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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำไม
ตูดตูด
มาทำไม มาทำไม
เออมันก็เข้ามาคนเดียวเนาะ ตายเป็นร้อยแล้ว นี่จะแตกแล้วนะช่วยหน่อย ลิงเช่นกันจับไว้เออ สวย
โอ้ดูเหี้ยกูแทนไว้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราแกนอยู่
เอาเดี๋ยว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 มึงใครเนี่ยทำไมมึงมาทางนี้ เออ
<laughs> ตอนไหนนี่มันรู้งานจริง เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
กูนึกว่าสลากมันยุ่งกับไอ้พวกเคียนั้น
มันไล่สไนไงแต่สไนมีวินวอล์กไง ปุ๊บสตันไป
เออเขาอยู่ในบ่อไอ้เหี้ยใจเย็น
โอ้ไม่แตก
เอา
เอาจีจีเฉยอ๋อ โอ้โหไม่กันป้อม <laughs>
มัวแต่ไล่ฆ่าไง
อะไรค่ะ
ไม่กันป้อม